สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะ มาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ มีชุดเครื่องเสียงรถยนต์ ที่ถอดออก แล้วก็เปลี่ยนใหม่ก็เราเอาของเก่ามา <coughs> ทำไว้ฟังในบ้าน วันนี้ว่างๆก็เลยอยากจะ ลองติดตั้งดูให้เพื่อนๆได้ดูว่า ขั้นตอนการติดตั้งเป็นยังไง เสร็จแล้วเสียงจะออกมาดีหรือเปล่า ครับก็ ชุดนี้ก็มีลำโพงเป็นลำโพงบ้าน เป็นดอกลำโพงบ้านแต่ว่าเราเอาดอกแหลมออกก็จะเปลี่ยนเป็น ดอกแหลมตัวนี้ ใส่เข้าไป ก็มีซับวูเฟอร์10 นิ้วตัวหนึ่งแล้วก็ power amp ตัวนี้ มันเป็นคัส ABC Channel แต่ว่าสามารถขับซับได้ ดูจาก ขั้วไฟตัวนี้ สามารถขับซับได้ ครับ ส่วนภาคจ่ายไฟก็ มีหม้อแปลง 20 แอมป์แต่ว่าเราก็เปิดไม่ดัง 20 แอมป์ 1 ตัว ครับแล้วก็ EC 200 ตัวหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็สาย แล้วก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวขั้นตอนการติดตั้งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไง ครับเริ่มแรกเดี๋ยวเราจะต่อดอกแหลมที่ ตัวลำโพงก่อน แล้วเดี๋ยวก็มาถึงขั้นตอนการจัดวาง สำหรับ EC 200 ตัวนี้เราก็จะ ใช้สำหรับขับ sub อย่างเดียว เพื่อให้เสียง sub มัน มีมิติขึ้น วิธีการก็คือ ใช้จากสินทรัพย์ตัวนี้ คาราตัวนี้ ครับเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงกันว่า จะดีหรือเปล่า
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor, like piano keys. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. I swear, even in my sleep, I hear it like the memory of everything we used to be. You played for me. Couldn't stop the world from turning. It was like a whirlwind, scattered us like leaves. But I'm stuck inside a feeling, a song that never leaves. You were like a symphony. Played for me. You played for me. Oh. In my chest, you're beating down the next door, ever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland. No one up from down.
It's